กสทช.ออกมาให้เน็ตประชาชนฟรี 10 กิกะไบต์ใช้งานได้ 1 เดือนเพื่อ work from home แต่ปรากฏว่าให้ไปแค่ไม่กี่วัน ประชาชนแห่ออกมาขอยกเลิกโปรนี้เต็มไปหมดเลยจ้า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้จักโครงการเน็ตฟรีจากภาครัฐแล้ว แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ งั้นขอเล่าย้อนสักนิดนึงละกันค่ะ กสทช.เขาเห็นว่าในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 หลายๆคนลำบากนะ เพราะว่าแทบจะทุกคนเลยตอนนี้ต้อง work from home หรือว่า study from home ซึ่งถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตที่เร็วพอ ก็อาจจะทำให้เราทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อวิถีชีวิตต่างๆ ด้วย รวมถึงเขายังเข้าใจสภาพเศรษฐกิจด้วยว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีไง ถ้าเกิดอยากได้เน็ตเร็วๆ เราอาจจะต้องเสียตังค์เยอะ หรือแม้แต่เน็ตที่เรามีอยู่ตอนนี้เราก็อาจจะไม่อยาก support ไม่อยากจ่ายค่าเน็ตแล้ว เพราะว่ารายได้ของหลายๆคนอาจจะลดลงไปจากเดิม เมื่อเป็นแบบนี้กสทช.เขาก็เลยออกมาตรการในการ support ประชาชนอย่างเราๆให้เน็ตใช้ 10 กิกฟรีเป็นเวลา 1 เดือนเลยค่ะ โดยอันนี้เขาเปิดเริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา ง่ายๆ ไม่ต้องไปที่ศูนย์ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น แค่หยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดดอกจัน 170 ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชนกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก เพียงแค่นี้ก็รอ SMS จากโอเปอเรเตอร์ที่เราใช้งานอยู่เพื่อแจ้งสิทธิ์ได้เลยค่ะ โดยข้อจำกัดของการลงทะเบียนเนี่ยก็คือ 1 หมายเลขบัตรประชาชนใช้ได้ 1 สิทธิ์เท่านั้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้คุณยังต้องเป็นคนไทย เป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้จดทะเบียนในฐานะของนิติบุคคล โดยตั้งแต่เปิดลงทะเบียนมาจนถึงช่วงนี้เนี่ยมีคนลงทะเบียนไปทั้งหมด 11 ล้านเลขหมายเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องบอกว่าตัวเลขจำนวนนี้ยังน้อยกว่าที่เขาคาดการเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดิมกสทช.คาดการเอาไว้ว่าจะมีคนมาลงถึง 35 ล้านเลขหมาย แต่ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นว่าเมื่อมีคนลงทะเบียน 11 ล้านคนทำไมเน็ตมันถึงช้ามาก คือต้องบอกว่าตอนนี้ในพันทิปเดือดมากค่ะ ทุกคนเข้าไปหาวิธีการยกเลิกเน็ตฟรีจากรัฐทำไมถึงอยากยกเลิกด้วยล่ะคะ เพราะว่าทุกคนพร้อมใจกันบอกเลยว่า สมัครเน็ตฟรีน่าจะได้เน็ตที่เร็ว แต่ปรากฏว่าเป็นเน็ตที่เอามาแล้วใช้งานไม่ได้ เน็ตเดิมไม่ถึง 10 กิกยังใช้งานได้ดีกว่านี้อีก ล่าสุดกสทช.ออกมาบอกค่ายโอเปอเรเตอร์หรือว่าผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True Move แล้วนะคะ บอกว่าถ้าเกิดไม่ให้บริการเต็มความเร็วเนี่ยหรือว่าทำให้ผู้ใช้งานใช้งานแล้วแบบใช้ได้ไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะมีการลงโทษ โดยกสทช.จะไม่จ่ายค่าบริการส่วนนี้ที่ทางกสทช.ควรจะจ่ายชดเชยแทนผู้บริโภคอย่างเราๆไปค่ะ โอเคแหละงานนี้คือเรื่องที่ว่ามันถึงกสทช.แล้วว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้โห suffer กันเน็ตฟรีมากๆอยากให้มันเร็วกว่านี้ ตอนนี้คือแบบมีเหมือนไม่มีใช้เหมือนไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังเข้าอยู่ในมาตรการนี้ทางเลือกของคุณก็คือ 1รอให้เขาแก้ไข ถ้าแก้ไขแล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้รับอินเทอร์เน็ตที่เร็วเพียงพอกับการใช้งาน แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่รอแล้วอะไม่อยากใช้แล้วคือไม่ไหวแล้วไม่โอเค มีวิธีเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องไปโพสต์ตามหน้ากระทู้พันทิปนะคะ ไม่ต้องโพสต์เบอร์ส่วนตัวพร้อมกับเลขบัตรประชาชนของคุณลงไป ไม่ต้องมันอันตราย เพราะว่าใครๆก็เข้าถึงแล้วก็มองเห็นได้ วิธีการที่ง่ายกว่านั้นจบกว่านั้นแล้วก็ได้ผลแน่นอนก็คือการโทรเข้า call center ค่ะ ใช้ค่ายไหนอยู่โทรเข้าค่ายนั้น อย่าง AIS ก็คือ 1175 หรือถ้าเกิดใครใช้ DTAC ก็โทร 1678 ถ้าเกิดใครใช้ True ก็โทร 1242 เพียงแค่นี้ค่ะ แจ้งโอเปอเรเตอร์ได้เลยว่า เอ้ย เราขอยกเลิกไอ้เจ้าตัวโปรโมชั่นเน็ตอันเนี้ย แล้วทางค่ายโอเปอเรเตอร์เขาจะทำการส่งเรื่องนี้ต่อไปให้นะคะ ถ้าเกิดเรื่องนั้นได้รับการอนุมัติเมื่อไหร่ก็จะได้รับการยกเลิกทันที แต่ก็ต้องบอกอีกนิดนึงว่าถ้าคุณทำการยกเลิกไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาใช้ได้อีกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ไปเลย ดังนั้นก่อนที่จะยกเลิกคิดให้ดีก่อนนะคะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือวิธีการง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากยกเลิกจริงๆ จัดไป ถ้าเกิดใครยังทนไหวรออีกหน่อยนะคะ เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นหลังจากนี้ เพราะว่าทางกสทช.เขาออกมาบอกแล้วว่า ถ้าทำไม่ดีเราจะไม่จ่ายเงินให้คุณเงี้ย